เขาเป็นนักเรียนนอกด้วยนะแบบยูแบบทำไมไม่กินแบบพวกผลิตภัณฑ์ผิวขาวเนี่ยยูไม่ขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เราไม่ได้น้อยใจเลยนะแต่ตอนนั้นเราคิดว่าแบบอะไรวะ13 อย่างที่วีน่าไม่กินนะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพดีและไม่มีโรคประจำตัวค่ะเพราะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะเพื่อจะไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีความรู้ใหม่ที่คนไทยจึงไม่รู้ค่ะอย่างที่หนึ่งที่วีน่าไม่กินเลยก็คือน้ำอัดลมค่ะเคยกินนะคะสมัยก่อน ตอนแบบช่วงมัธยมม.1 ม.2 อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่า เอ๊ะน้ำอัดลมมันไม่ดีเราจะกินไปทำไมแล้วก็แบบเลิกกินไปเลยนะคะซึ่งน้ำอัดลมเนี่ยมันเป็น empty calorie นะคะถ้าเกิดใครกินเยอะเนี่ยจะทำให้อ้วนขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่า1มันไม่อิ่มนะคะ2น้ำตาลเยอะแล้วก็3ทำให้ติดหวานด้วยค่ะซึ่งวีน่าในชีวิตประจำวันก็ไม่กินน้ำอัดลมเลยค่ะและอย่างที่2คือผลิตภัณฑ์จากนมค่ะพวกนมพวกชีสนะคะที่มีแลคโตสนะคะจะไม่กินเลยเพราะมีปัญหาเรื่องแลคโตสนะคะกินเสร็จแล้วปวดท้อง <laughs> ก็คือกินไม่ได้นะคะถ้าเกิดอยากแบบได้แหล่งแคลเซียมก็จะเป็นทานแคลเซียมเสริมนะคะหรือว่าเป็นโปรตีนที่ไม่มีแลคโตสค่ะอย่างที่3ที่วีน่าไม่กินเลยเห็นทีไรก็แบบทำใจไม่ได้นะคะก็คือ ตูดไก่ <laughs> ตูดไก่เนี่ยเห็นเขาแบบย่างขายทีไรหรือแบบคนกินตูดไก่เนี่ย วีน่าไม่กินนะคะเพื่อนๆกินไหมถ้าเกิดใครกินนะคะหรือว่าไม่กินเนี่ย คอมเมนต์มาใต้วิดีโอหน่อยนะคะเพราะว่าเคยแบบจะลองกินหลายครั้งแล้วแต่แบบ มันไม่ไหวเพราะมันคิดถึงแบบเวลาไก่มันอึออกมามันผ่านตรงนั้นนะคะแล้วก็แบบตรงนั้นมันไขมันเยอะๆเสร็จแล้วปุ๊บมันก็มีขนๆด้วยนะคะมันคงจะแบบมันกินแล้วมันเหม็นๆมันใช่ไหมถ้าเกิดใครเคยกินนะคะมันเป็นรสชาติยังไงพิมพ์มาบอกวีน่าหน่อยแต่วีน่าไม่เคยกินเลยก็คือตูดไก่ค่ะและอย่างที่4ที่วีน่าไม่กินเลยนะคะก็คือข้าวกล้องค่ะแต่ก่อนกินค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วนะคะเพราะว่าจากการศึกษาดีๆนะคะก็ มันแคลอรี่นะคะข้าวกล้องกับข้าวขาวเนี่ยมันเท่าๆกันเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไปศึกษาดีแล้วนะคะข้าวกล้องมีเลคตินเยอะนะคะซึ่งจะทำให้กระเพาะรั่วนะคะสำหรับบางคนนะคะโดยส่วนตัวแล้ววีน่าตอนนี้ก็กินข้าวขาวนะคะไม่กินข้าวกล้องค่ะอย่างที่5ก็คือน้ำมันพืชนะคะถ้าเกิดทำเองที่บ้านนะคะชีวิตประจำวันเนี่ยจะไม่กินน้ำมันพืชเลยนะคะ ถ้าเกิดไปข้างนอกเนี่ย มันก็เลือกไม่ได้นะคะมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่บ้านก็จะไม่ใช้น้ำมันพืชหรือพวกน้ำมันถั่วเหลืองพวกอะไรอย่างงี้นะคะจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกแทนค่ะก่อนที่เราจะไปดูข้อ6นะคะข้อนี้หลายๆคนจะคิดว่าต้องกินอันนี้แหละคนสุขภาพดีมันจะต้องกินอันนี้นะคะแต่จริงๆนะคะเขาไม่กินอันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะคะและขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่กด subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะอย่างที่6ที่ไม่น่าไม่กินเลยคือน้ำผลไม้ค่ะคนสุขภาพดีเขาไม่กินอันนี้กันนะจ๊ะ <laughs> น้ำผลไม้เนี่ยมันก็คล้ายๆน้ำอัดลมเลยนะคะ มีน้ำตาลเยอะแล้วก็ไม่อิ่มนะคะ ไม่มีกากใยซึ่งเป็น empty calorie เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดอยากจะกินเนี่ยให้กินเป็นผลไม้สดนะคะ ซึ่งน้ำผลไม้ทุกชนิดวีน่าก็ไม่ดื่มค่ะ อย่างที่ 7 ก็คือชานมชาไข่มุกนะคะ หรือว่าพวกน้ำอะไรน้ำหวานที่แบบมาต้มๆแล้วแบบเอาน้ำตาลใส่เนี่ยวีน่าจะในชีวิตประจำวันนี้จะไม่กินเลย นานๆปีนึงอาจจะกินครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในชีวิตประจำวันแบบโดยทั่วไปแบบร้อนๆก็จะกินไหมก็ไม่กินเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะดื่มน้ำเปล่านะคะ หรือว่าเป็นพวกแบบชาเขียวพวกนี้เป็นหลักค่ะ อย่างที่8นะคะที่ไม่กินเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ คือเนื้อดิบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก medium rare นะคะ ฝรั่งจะชอบแบบ medium rare หรือว่า rare แบบมีแดงๆหน่อยนะคะ วีน่าไป ร้านสเต็กจะแฟนซีแค่ไหนนะคะวีน่าก็จะสั่ง medium ถึง medium well นะคะ แล้วแบบเชฟนี่เขาจะแบบ เฮ้ย ใครเนี่ยมันมาสั่งแบบ medium well นะคะ ซึ่งเนื้อดิบเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้ววีน่าไม่เคยกินนะคะ ถ้าเป็นพวกแบบลาบก้อยซอยห่างเนี่ยก็ต้องสุกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันกินไม่ลงจริงๆอะและอย่างต่อไปที่ไม่กินเลยก็คือผลิตภัณฑ์ผิวขาวทุกชนิดนะคะ พวกนี้อันตรายมากนะคะ ไม่รู้จะกินไปทำไมนะคะ ผิวสีไหนก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าคนมันจะสวยสุขภาพดีนะคะ มันก็ดูดีกันทุกคนนะคะ มีเรื่องเศร้าเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังนะคะ เคยแบบเดทกับผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายไทยเนาะ สมัยแบบ นานมาแล้วแหละ เขาเป็นนักเรียนนอกด้วยนะ แบบยูแบบทำไมไม่กินแบบพวกผลิตภัณฑ์ผิวขาวเนี่ย ยูไม่ขาวเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เราไม่ได้น้อยใจเลยนะ แต่ตอนนั้นเราคิดว่าแบบอะไรวะ อะไรประมาณเนี้ย เราไม่เคยน้อยใจในเรื่องแบบ ผิวขาวไม่ขาวนะคะ แต่ว่าไอ้พวกผลิตภัณฑ์แบบผิวขาวเนี่ย ไม่กินหรอก แล้วอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนที่อยู่อเมริกานี่แหละ เคยไปเจอพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ชวนแบบ เขารู้ว่าเราแบบเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าน้องมาขายผลิตภัณฑ์ผิวขาวด้วยกันไหมเนี่ย ได้เงินเยอะมาก พี่ดูหนูก่อน หนูแบบไปตากแดดประจำ พี่จะไม่ให้หนูขายผลิตภัณฑ์ผิวขาวเนี่ยแบบ จะชวนใครทั้งทีก็ดูให้ดีหน่อยแล้วกัน ไอ้พวกผลิตภัณฑ์ผิวขาวเนี่ยไม่น่าจะไม่กินเลยนะคะ ขอให้แบบเราสุขภาพดีนะคะ เต็มที่กับชีวิต จะขาวจะสีอะไรมันก็แบบเอาไว้ก่อนเถอะ ต่อไปก็คือลูกอมนะคะ พวกนี้ไม่น่าจะไม่กินเลยค่ะ พวก ลูกอม พวกอะไรที่มีน้ำตาลผสมที่แบบอมๆเล่นๆนะคะ หรือว่าพวกแบบ ช็อกโกแลต พวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกินจุกจิกเนี่ยไม่น่าจะไม่กินเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ฟันผุนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลระหว่างวันไปเรื่อยนะคะ ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะไม่กินค่ะ อย่างต่อไปที่ไม่น่าไม่กินเลยนะคะ หลายๆคนก็จะว่า ทำได้ไงอะไม่กินเลยอะ ก็ไม่กินอะ ก็ไม่กินเลย <laughs> ก็คือกาแฟค่ะ เคยกินนะคะ ประมาณ2ปีที่แล้วเคยแบบเริ่มกินนะคะ แล้วก็กินไปกินมาก็แบบมันไม่ใช่นะคะ มัน มันเหมือนมันไม่ถูกกับเรานะคะ แล้วก็เลยเลิกกินไปนะคะ กินประมาณแบบ ไม่ถึงปีนะคะ แล้วก็เลิกกินไปแล้วตอนนี้ก็ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยกินนะคะ เพิ่งมา ลองกินปีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลิกไปตอนนี้ก็ไม่กินเลยค่ะ หลายๆคนจะบอกว่าแล้วทำยังไงนะคะ ให้แบบไม่ง่วงนอนนะคะวีน่าก็มีกิจวัตรนะคะ มีรูทีนของวีน่านะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูไปไล่ๆดูวิดีโอนะคะ ไอ้พวกทำยังไงให้เหมือนเรามีพลังมีสุขภาพดีสดชื่นทั้งวันนะคะวีน่าเคยลงวิดีโอไว้แล้วค่ะ ไปลองไล่ดูว่าวีน่าทำยังไง ไม่ต้องพึ่งกาแฟค่ะ และอย่างต่อไปนะคะที่วีน่าไม่เคยกินเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากตายเร็วนะคะ ก็คือยาลดความอ้วนค่ะ ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้นะคะ ในช่วงทุกชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำหนักขึ้นน้ำหนักอะไร หรือว่าเป็นช่วงท้องหลังคลอดหรืออะไร ไม่เคยกินเลยนะคะยาลดความอ้วนนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆนะคะ จะต้องดูดีๆนะคะ ถ้าเกิดใครคิดจะกินนะคะ มันไม่คุ้มเลยค่ะ มัน ผลที่ตามมาเนี่ยมันเยอะกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ ซึ่งไอ้พวกนี้วีน่าก็ไม่เคยแตะเลยนะคะ ไอ้พวกยาลดความอ้วน อยากสุขภาพดีก็ต้องกินดีนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไปไล่ดูนะคะว่าวีน่ากินอะไรในทุกๆวันค่ะ และสิ่งต่อไปนะคะที่ไม่กินเลยนะคะก็คือเบียร์ <laughs> เบียร์เนี่ยวีน่าจะไม่กินเลยนะคะ ซึ่งไม่ชอบรสชาตินะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่มันเป็นฟองๆ มีแบบคาร์บอเนตนะคะ มันจะทำให้มีกรดในกระเพาะเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เบียร์เนี่ยกินนะคะ มันจะทำให้บวมแล้วก็แคลอรี่สูงด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบรสชาติของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวีน่าก็จะไม่กินเบียร์เลยนะคะ ถ้าแบบ มีงานสังสรรค์อะไรก็จะเน้นเป็นพวกแบบพวกไวน์พวกอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะวีน่าอยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ เพื่อนๆกินอะไรบ้างไม่กินอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาอย่าลืมนะคะ บอกด้วยว่าตูดไก่เป็นรสชาติยังไงค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ